สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ มาอยู่กับ VOG สุดเช่นเคยนะครับ เราจะมารีวิวในของรถคันนี้กันเลยนะครับ Speed Sweetie นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงหรือว่ามันจะดีหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆนอนก็คือ เก็บสะสมเอาไว้นะครับ เป็นรถแนวน่ารักนะครับ ทุกคนน่าจะทราบก็อยู่แล้วนะครับ ว่ารถคันนี้มันก็ไม่ได้ดีก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นรถที่เน้นในการเก็บสะสมเอาไว้มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวในของตัวรถคันนี้ว่าดีขนาดไหนกันแน่นะครับ ไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำการรีวิวต่างๆนะ เราก็ต้องมาดูในของกิจกรรมนะครับ เนื่องจากว่าเขามีการแจกให้เราไปเปิดในของตัวรถ Speed Sweetie ด้วยนะฮะ ถ้าผมเรียกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็จะมีการล็อกอินเนาะรับพวกหลอดเนี่ยไอ้พวกชาร์จเนี่ยเอาไปเปิดด้วยนะครับ ให้ได้เล่นสักประมาณ 7 วัน 10 วันก็ยังดีนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอามาแบบว่ายังไงเอามาเล่นนะฮะให้เรารู้ซะบ้างนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในของตัวรถคันนี้มันอัพสายไหนกันบ้าง มาดูในของตัวรถกันเลยนะครับ skill นะครับว่า skill มันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ Midi Boost ความเร็วสูงสุดเป็น 2 กิโลเมตรนะครับ และ Midi Boost Power บวกเป็น 5%เมื่อตกจากอันดับ 1 นะครับ bug หรือว่าเอฟเฟกนะครับจะ เพิ่มมาเป็น 2.5 เท่านะครับ และโบนัสเอฟเฟกนะครับจะกลายเป็น 4 เท่า เมื่อคุณอยู่หลังที่ 3 ก็แสดงว่าความเร็ว ตามหลังนะฮะก็ถือว่าใช้ได้กันเลยนะสำหรับใครที่เรียกว่า ไม่ใช่สายนำนะครับไม่ใช่คนอยู่อันดับ 1 อันดับ 2 เนี่ยเราเป็น คนที่อยู่ในอันดับ 2 3 ไปเนี่ย คือมันจะรถมันจะแรงมากเลยนะครับ 2.5 เท่าแล้วก็ 4 เท่ากันเลยนะครับโอ้โหแรงใช้ได้กันเลย ส่วนในของด้านในการอัพสายนะว่าในของรถคันนี้มันอัพสายไหนกันบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ก็คือมันจะอัพไปทางด้านของตัวเครื่องทางด้านซ้ายนะฮะนี่ก็กดตรงแค่ Racing เท่านั้นนะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ซ้ายนะครับ แล้วก็ซ้ายแล้วก็กลางนะครับ แล้วก็มีแค่สายเดียวนะครับ ให้เราทำการกดตรงที่แนะนำ Racing แค่นี้แหละนะครับ มีเพียงแค่นี้เลยฮะในการอัพ สายไหนก็อัพตามนี้กันเลย ก็มาทำการ test เลยนะครับ ความเร็วตามปกตินะฮะก็อยู่ตรงที่ 202.7 นะฮะวิ่งแบบธรรมดาธรรมดาเลย 202.7 Double Boost อยู่ที่ 249 นะครับ ประมาณนี้ ส่วน CW นะฮะอยู่ที่ 289.2 นะฮะ WCW ความแรงอยู่ที่ 293 CWW อยู่ที่ 312.4 เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว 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 312.4 เลยเหรอ แรงเอาเรื่องนะ ขนาด ไม่ติด skill นะเนี่ย ถ้า skill ตามหลังขึ้นมาเป็น 2.5 เท่า แล้วก็ 4 เท่านี่มันจะแรงขนาดไหนเนี่ยฮะ WCWW 317 ครับ ปึ๊ดนะ เดี๋ยวเราไปเล่นให้กันให้ทุกคนดูกันเลยนะครับว่าถ้าตามหลังมันจะแรงเท่าไหร่กันแน่นะฮะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่านี่เป็น ID ใครนะครับ ไม่ต้องสงสัยครับ <laughs> ID ยืมครับผม <laughs> ถ้าใครรู้ก็รู้นะ ถ้าใครไม่รู้ก็ช่างมันเดี๋ยวเรา เจอกันในสนามแข่งขันละกันว่ารถคันนี้มัน ใช้ได้หรือเปล่านะฮะ รถเราไม่อย่างเท่ครับ <laughs> เดี๋ยวไม่มีใครใช้เลยนะฮะ เราใช้อย่างเดียวนะของรถคันนี้ ถือว่าแรงใช้ได้นะ <laughs> เอาตัวมา โอ้โห รถแปลกๆฮะ ไม่เหมือนใคร เดี๋ยว โอ้สีในโตเป็นสีล้วนอะ สีล้มอะ ป่ะ โอ้ป่ะ เอาเรื่อง เทอร์โบ ตอนนี้เรานำอ่ะ เราจะไม่ได้แพสซีฟในการ ตามหลัง นี่ ตอนนี้เราจะนำก่อน เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเรา ตามหลังนะ ในโตสวยมาก มันจะมีเสียงปิ๊บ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 เหมือนฟองสบู่อะครับทุกคน เหมือนมันจะมีฟองสบู่ฮะ แต่ถามว่าการเลี้ยวกันดีนี้มันเลี้ยวกันดิสง่ายไหม ก็มันจะมีความรู้สึกหนืดๆนะ บ้า <laughs> มีความรู้สึกหนืดๆด้วย เหมือนจะ หนืดๆเนี่ย เหมือนว่าจะดิสยากนิดนึงนะในของรถคันนี้นะฮะ นี่ เล่นมั่วมากฮะ แทบจะไม่ได้กด EQ เลย เนี่ย ก็ถือว่า โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้กันเลยทีเดียว เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อย number one เฮ้ย เดี๋ยวรอบนี้นะฮะ เราจะรอนะฮะ ประมาณ 20 วินะฮะ ให้เขานำไปก่อน 20 วิ ดูว่ารถเรามันจะแรงขนาดไหนนะ และสามารถชนะได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ต้องลองดูนะ เพราะว่าเราจะได้ ความเร็ว ตามหลัง ตั้ง 4 เท่าเลยนะ ดูว่ารถจะแรงขนาดไหนนะฮะ ตามหลังตั้ง4เท่าเลยนะฮะโอ้โหถือว่าแรงใช้ได้เลยนะตอนนี้10ปีแล้วนะครับ ช่วงนี้มีการแข่งขันเอเชียนคัพด้วยใครที่ไม่ได้ไปดูก็ไปดูกันได้นะครับในของ Garena Speed Drifter Thailand นะฮะ20 วิแล้วนะฮะ ออกตัวไปเลย เดี๋ยว อ้าว
อะไรครับเนี่ย
หลง <laughs> โอ้ยหลง โอ้โหไป30วิเลย โอ้โหหลงอ่ะ โอ้ โหความเร็วตามหลังดู skill ข้างบน โอ้ สุดจัด ไล่คัดเทไปแล้วนะฮะ เริ่มใช้ ECU ด้วยเอ้ยยัง โอ้ยรถแรงเกินอ่ะ พุ่งเกินกำแพงเลย โอ้ย335เลยนะแรงเท่าครับทีเลยนะถ้าเรา ตามหลังเนี่ย แรงได้แรงได้แรงแรงแรงนะฮะ แต่น่าจะไม่เข้าเส้นชัยฮะ <laughs> เมื่อกี้เราหลงอ่ะ ถ้าไม่หลงเราน่าจะเข้าเส้นชัยทันอยู่นะ ไม่เป็นไร รอบนี้ ปล่อยเขาชนะไปเดี๋ยวตาหน้าเราเอาใหม่เนอะ <laughs> เรามันหลงทางครับ เอาใหม่นะฮะเมื่อกี้เราหลงทางนะฮะรอบนี้เราก็จะเอาใหม่รอบนึง <laughs> เมื่อกี้เราหลงทางเราตามไม่ทันเลยนะฮะตามไม่ได้เลย อ่ะให้20วิไปก่อนนะครับดูว่าความเร็วตามหลังไอ้รถคันนี้มันจะแรงขนาดไหนเป็นสนามซิตี้11ด้วยก็ถือว่าน่าจะ พอจะดูความ เร็วรถได้อยู่นะฮะ อยู่เท่าไหร่เอ่ย335อ๋อ เดี๋ยวดี อันนี้มี skill เสลียงครับไม่เน้น skill เสลียง โอ้ยเขาไปไกลมากเลยนะ โอ้ย326ครับ skill ขึ้น ความเร็วตามหลัง4เท่านะฮะ326แรงใช้ได้แรงใช้ได้ นี่ มาแล้วนะครับ และเราก็อยู่ในอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยฮะแหม <laughs> อันนี้ เล่นในโหมดธรรมดานะฮะ ก็ จะเจอคนลำดับประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ปื๊ด มา แต่ว่ารถคันนี้เหมือนจะ กันดีดกันเลี้ยวก็อ๋อรู้สึกเหมือน มันจะยากอยู่นะ แต่ว่าคล้ายๆเหมือนในของแมคคาเรนอะแต่ว่าแมคคาเรนมันดิดง่าย แต่ว่าอันนี้มันเหมือนมันจะดิดยากอะรถมันเหมือนจะหนัก หนักอยู่นะฮะ ปื๊ด เดี๋ยวเข้ามา ไปที่หนึ่งละ เอาดีๆให้เข้าเส้นชัยไปเลย พอพูดดีปุ๊บพลาดเลยครับ นั่นไง <laughs> พลาดครับ ชัวร์ เรียบร้อยฮะ นี่ก็ ประมาณนี้นะในของตัวรถคันนี้ เอามาโชว์ได้นะฮะแต่ไม่แนะนำว่าให้เอามาเล่นแบบจริงจังนะมันก็ไม่ดีขนาดนั้นนะฮะ ก็พาทุกคนมารับชมในแรงกันนะฮะว่า เนี่ยผมลงแรงนะฮะแรงแล้วแต่ legend เลยนะว่ารถเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะเอามาลงแรงกันเลยนะลงตาเดียว หาห้องนาน <laughs> หาห้องไม่เจอลงตาเดียวนะครับในแรงเลยนะ เตรียมพร้อม 3 2 1 ไป แพ็บ10ตามหลังเพียบ มาแล้ว นี่แรงระดับ legend ก็ยังไหว เฮ้ยรถไหล <laughs> รถไหลรถไหล <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ นี่ heavy brake ไปเล่นลายเก่าเล่นลายเก่า ECU delay นิดหนึ่งฮะ นี่ระดับแรง legend ก็ยังเอารถผมมาอยู่ รถผมมันมุ้งมิ้งเกินหน้าเกินตาครับ เขาบอกว่ายอมเลยละกัน เนาะ เป็นไง โอ้โหโคตรเท่อะครับ <laughs> <laughs> รถมุ้งมิ้งของเราอันดับหนึ่งครับในแรงนะไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูในแรงนะว่าจริงหรือเปล่านะฮะไปรับชมกันได้เลย สวยๆครับ พร้อมกับชุดแฟชั่นด้วยนะฮะไม่ใช่ดีผม <laughs> นี่ครับบวกมาแล้ว8แต้มนะ342แต้มรีเจต ใช้ได้ครับ สำหรับการรีวิวในของตัวรถ Speed Sweetie คันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่ตัดสินใจนะครับจะเอารถที่เรียกว่าแรงๆนะครับเป็นรถ meta ในอันดับ1อันดับ2ก็คันนี้ไม่แนะนำนะแต่ใครที่เรียกว่าอยากได้นะครับเพราะว่ารถมันน่ารักนะครับมุ้งมิ้งนะฮะอยากได้เอามาประดับนะฮะก็เอาได้นะครับในราคาตีเป็นเพชรก็ตีไปเลยครับ10,000เพชรได้แน่นอนในของรถคันนี้นะฮะ นี่ เรียกว่าเป็นรถรางรถไฟนะ <laughs> ใช้ได้นะใช้ได้มุ้งมิ้งกันเลยน่าดู ยังไงวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับในของการรีวิวในของรถ Speed Sweetie คันนี้นะครับใครที่มาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะก็ฝากด้วยแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอในการคอนเทนต์หน้าๆหรือว่า คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย